ภาษาบาลีมี 5 ตัวนะครับ ก็คือมี S ประธานนะครับ V verb O กรรมนะครับ subject ประธาน verb กริยา object กรรม complement แล้วก็ modifier อันแรกก่อนนะ M ก็คือตัวทั้งก้อนนี้นะครับ ตัว M หิ ก็ นะฮะ divase ในวัน ekasmiṃ หนึ่ง พวกนี้เป็นตัวขยายความประเภท adverb นะครับ จะไปขยายกริยา verb คำว่า ก็ในวันหนึ่งนะครับ มาขยายคำว่า verb คำว่าเข้าไป Pavissanto ekasmiṃ hi divase pavissanto ก็ในวันหนึ่งเข้าไป เข้าไปไหนครับ เข้าไปเป็นกริยา กรรมก็คือบิณฑบาต ปิณฑายะนะครับ เข้าไปเพื่อบิณฑบาตนะครับ แต่ถ้าตัวนี้เป็น verb ไม่มีกรรมนะครับ VI หรือว่าอกรรมธาตุนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่เป็นกรรม ก็จะเป็นตัวขยายไป เพราะมันไม่ต้องการกรรม เพื่อบิณฑบาตบอกวัตถุประสงค์นะครับ Sāvatthiyaṃ ในเมืองสาวัตถีนะครับ เข้าไปในเมืองนะครับ ตัวนี้เป็น modifier บอกสถานที่ place ขยายว่าเข้าไปในเมืองนะครับ เพื่อก้อนข้าวนะฮะ ก็คือปิณฑปายะนะครับ จบแล้วนะครับ ต่อไปเป็นประโยคที่ 2 นะครับ ประโยคที่ 2 <coughs> ลบก่อนจะได้ไม่เกะกะ Disvā ทรงเห็นแล้ว Kumārake ซึ่งเด็กทั้งหลาย Sampahāre ผู้มากพร้อม Paharante ผู้ตีอยู่ Ahiṃ ซึ่งงู Ghorasappajātikaṃ อันตัวมีชาติแห่งงูดุร้าย Ekaṃ ตัวหนึ่ง Daṇḍakena ด้วยท่อนไม้ จบประโยค 2 ครับ ข้อที่ 3 ครับ Vacane Vacane ครั้นเมื่อคำว่า Bhante ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ Mayaṃ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะ ข้าพระองค์ทั้งหลาย Pahārāma ตีอยู่ Ahiṃ ซึ่งงู Daṇḍena ด้วยท่อนไม้ Iti ดังนี้ Pacchitvā pucchitvā ตรัสถามแล้วว่า tvā นี่เป็นอดีตนะครับ อดีตกาล Kumārakā อันเด็กทั้งหลาย ชโน ชนานะครับ Karotha ทำอยู่ Ti anti sitha mi ma นะครับ Kiṃ ซึ่งอะไร ข้อที่ 4 นะครับ Pucchitvā ตรัสถามแล้ว Puna อีกว่า Tumhe เธอทั้งหลาย หรือคุณทั้งหลาย Paharattha ตีอยู่ เป็นปัจจุบันนะครับ Ti anti sitha mi ma กับ tu antu มันมีทั้งปัจจุบันแล้วก็คำสั่งนะครับ Hitha mi ma tu antu hitha mi ma นะครับ นั้นเราต้องเดาว่าเป็นคำสั่งหรือเป็นปัจจุบันด้วยนะครับ Ahaṃ ซึ่งงู Kiṃ kālaṇā เพราะเหตุไร เป็นคำถามนะครับ Bhante ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ Daṃsanabhayena ด้วยความกลัวแต่การกัด Āha <coughs> ตรัสแล้วว่า Tumhe เธอทั้งหลาย ไอ้ตรงเนี้ยมันมีคอมมาตัวหนึ่งนะครับ มันคือก้อนนี้นะครับ แต่มันจะรวมไปถึง iti ด้วยนะครับ เพราะนั้น tumhe ตัวนี้มันจะโยงมาหาตัวกริยาตัวนี้นะครับ นี่คือประธานและนี่คือกริยานะครับ Tumhe เธอทั้งหลาย Paharantā เมื่อตี Imaṃ แปลว่านี้นะครับ ซึ่งย่อคำว่างูไว้นะครับ ซึ่งงูนี้ Cintanena นะฮะ ละเอาไว้ตรงนี้นะครับ ด้านหน้า ima ด้วยการคิด เราทั้งหลาย tumhe karissāma จักทำเป็นอนาคตนะครับ sāma sukhaṃ ซึ่งความสุขเป็นกรรมนะครับ โน นา นัง เน Attano ของตน ของนะครับ Sukhalābhino ผู้ใดซึ่งความสุขโดยปกติ Ṭhāne ในที่แห่งตน Nibbhatta Nibbhatta บังเกิดแล้ว บังเกิดแล้ว Na bhavissatha ย่อมไม่เป็น ประโยคที่ 4 Pucchitvā ตรัสถามแล้ว Una อีกว่า Tumhe เธอทั้งหลาย ตัวนี้อาจจะละคำไว้นะครับ ตีอยู่ Paharattha ซึ่งงู ahaṃ คือตัวนี้เป็นกรรม นี่เป็นกริยา เราเลยรู้ว่าละประธานไว้ตรงนี้ เป็นประธานกรรมกริยานะครับ เพราะเหตุไรเป็นคำถาม เป็นตัวขยายความ Bhante เป็นอารัพภณะนะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ Daṃsanabhayena ด้วยความกลัวแต่การกัด Pucchitvā ตรัสถามแล้วว่า เป็นกริยา Puna อีกว่า ขยายนะครับ เธอทั้งหลาย Tumhe Paharattha กริยา ตีอยู่ Ahiṃ กรรม ซึ่งงู ตัวนี้เป็นประธานกรรมกริยานะครับ เพราะเหตุไรเป็นตัวขยายความ เป็นคำถามที่ตัวขยายความ Kiṃ karaṇā, kiṃ karaṇā. Bhante เป็นอาลัปนะ หรือเป็น interjection นะครับ หรือเป็นอาลัปนะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ Daṃsanabhayena เป็นตัวขยายความ ด้วยความกลัวแต่การกัด Āha ตรัสแล้วว่า เป็นคำพูดของพระศาสดานะครับ Tumhe เป็นประธานนะครับ ตัวนี้มีคอมมาใหญ่ กริยาจะอยู่นี่ กรรมอยู่นี่นะครับ Tumhe เธอทั้งหลาย Paharantā เมื่อตี Imaṃ ซึ่งงูนี้ Imaṃ แปลว่านี้นะฮะ ละงูไว้ตรงนี้นะครับ Cintanena ด้วยการคิด Tumhe เราทั้งหลาย กริยานะครับ Karissāma จักทำ sāma ตัวนี้เป็นอนาคต Bhavissanti Sukhaṃ โน นานัง เน เป็นกรรมนะครับ ซึ่งความสุข Attano เป็นตัวขยาย of ของตนดังนี้ Sukhalābhino ผู้ใดซึ่งความสุขโดยปกติ Ṭhāne ในที่แห่งตน Nibbatta nibbatta บังเกิดแล้ว บังเกิดแล้ว Na bhavissatha เป็นกริยานะครับ ย่อมไม่เป็น นี่น่าจะเป็นประธาน นี่น่าจะเป็นกริยานะครับ Hi เพราะว่า น่าจะเป็น conjunction เชื่อมสักอย่าง Tuṃ อันว่าอัน Puggalena อันบุคคล น่าจะเป็นประธานกริยา Paṭṭhena tena ผู้ปรารถนาอยู่ Sukhaṃ เป็นกรรม ซึ่งความสุข ประธานกริยากรรม Attano ขยายเพิ่ม เพื่อตน บอกวัตถุประสงค์ กริยา ตี ประหาร Paraṃ กรรม ซึ่งบุคคลอื่น No nānaṃ ne. Na vattati ย่อมไม่ควร Iti ดังนี้